ใช่ไหมอ๋อมันลึกไปขาดเลยใช่ใช่
ไม่ใช่เนี่ยเองมาดูอ่ะอ่าสอนมาตรงนี้เองรู้ป่ะในชีวิตอาจารย์ตั้งแต่สอนงานไม้มาเนี่ยอาจารย์เพิ่งเคยพบเห็นเนี่ยไปตีราง ตีรางเลื่อน
ซูม ซูมกันชัดๆอ้าวทะลุทะลุเดี๋ยวกล้องไม่เห็น
ตีรางเลื่อน ตีรางเลื่อนแล้วจะรู้
ทะลุเลยอ่ะ
นะ
เอามันบิดได้ไงอ่ะเออ
ทำ
มือไป
อ่า
ไงดีอ่ะ
โดนตอนตอนที่
ตอนนี้มาดูสาเหตุ
แดงไม่
มา
สาเหตุ
ตอน
สาที่
สาเหตุ
ที่
สาเหตุ
เครื่องอ่ะ
คือตอนแรกเรา
ไม่ผมก็ไม่ได้จับ
เราล็อกที่ตัวนี้ ที่น็อตตัวนี้แต่เนี้ยพอตีแล้วไอ้ตัวเนี้ยมันอาจจะ
เออ
มันต้องมีใครไปเลื่อน
เลื่อนไงเนี่ย
มันต้องไปเลื่อนมัน
มันไม่มีเรานี่แหละ
ไม่รู้ว่ามันเลื่อนได้ไงอ่ะแต่แต่จริง
เรานี่แหละ
ๆ แล้วต้อง
อาจจะเป็นเราก็ได้
ไม่ตัวเนี้ยเดี๋ยววันหลังต้องไขไขให้มันแน่นหน่อย
เออ
มันต้องฝืดหน่อย
ถ้ามันจะลงล็อกเออพอมันเลื่อนมามันมาลงที่ที่ตัว stopper
มาลงตัวเล็กมันก็กิน
มันก็เลยไปเรื่อย
ตัวต่
ก็เลยต่ำ
เลย
ำเออพอต่ำมันก็จะเป็นแบบนี้ไง
เรียบร้อยเลยมันก็เลย
เนี่ย
มันมันมาเลื่อนเรา
ลึกไป
อืม
พอดีเลย
เกมเลย
เกมเลย
ก็ถือว่าเป็นบุญตาของพวกเองแล้ว
โอ้ตกใจเลยอ่ะ
แล้วก็เป็นบุญตาของอาจารย์ด้วยอาจารย์ตั้งแต่สอนมาไม่เคยมีใครตีรางเลื่อนได้ขนาดนี้ แล้วแล้วที่ที่แปลกใจคือ
ยิบหายอะ
ลากได้ด้วยนะ ลากไปได้ด้วยนะซึ่งมันกินไม้เยอะไงใช่ป่ะ
เวลา เออ ผมก็ยังว่าอยู่เอ๊ะมันแปลก
กินสามอันเลยอ่ะ
แสดงว่า ไม่ถ้าถ้าอย่างนี้ก็ต้องเสริมไม้ไปเหรอ
ๆมันมองไม่เห็นนะครับเพราะเราไม่ได้มองไม่ได้ก้มมามองเลย
ไม่แกล้งอ่ะ
อย่างนี้ก็ต้องตัดไม้เสริม
เดี๋ยวยัดไม้
เอาไม้ยัดเข้าไป
อืมทำเดี๋ยวเดี๋ยวเราตีไปตามปกติก่อนที่เหลือ แล้วก็คาวตรงนี้ไว้ก่อน
แล้วเราค่อยมาเสริมเอา
ใช่เดี๋ยวเราก็ทำไม้ยัดไปทั้งอันเลยแล้วก็ตีตรงนั้นก่อน
เออ ไม้เซนตีหักยาว เก็บงาน
เพราะเดี๋ยวเราทอเราทำไม้ยัดเราไม่ต้องทำสูงแค่นี้ไงเราก็เพื่อแค่ใต้รางพอ
อ่าใต้รางง่าย
อืมไม้ประขอบไม่พอมั้งต้องไม้
โอเค
อย่างน้อยก็รู้ทัน